ก็ขอสวัสดีเพื่อน Civil นะครับ หลายคนอาจมีปัญหาในเรื่องการปริ้นแบบใน AutoCAD ไม่ได้สเกล ซึ่งวันนี้ ผมจะมาแนะนำในเรื่องของการปริ้นแบบด้วย AutoCAD ที่มีหลายสเกล อยู่บนหน้าเดียวกัน อาจจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆก่อนที่จะจบออกไปทำงานนะครับ ซึ่งผมจะแนะนำ ในส่วนของ AutoCAD ที่เป็นเวอร์ชัน2007 ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนๆก็มีหลักการคล้ายๆกันนะครับ ผมจะเปิดโปรแกรม AutoCAD ขึ้นมาก่อนนะครับ เราจะเห็นได้ว่าบนหน้าจอของโปรแกรม เขาจะเซตไว้อยู่2 layout นะครับ สำหรับบางคนที่ถนัดแบบ Windows ก็เล่นแบบ Windows ไปนะครับ อันนี้ที่นี้ผมจะพูด ในส่วนของที่เป็น layout นะครับ ผมจะเปิดแบบ ที่ผมจะปริ้นขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เข้าคำสั่งที่ไฟล์ Open เลือกในส่วนของ ตรงนี้แล้วกัน ก็ Open นะครับ แล้ว มาดูในส่วนของ Layout นะครับ Layout 1ครับ คลิก เข้าไป แล้วจะปรากฏ เส้นกรอบกระดาษขึ้นมาให้เรานะครับ ซึ่งเป็นเส้นกรอบที่โปรแกรมนั้นเซตมาไว้ให้เรา เราลองดับเบิลคลิกดูตรงกลางได้ครับ จะปรากฏเส้นสีดำซึ่ง เส้นนี้จะ สืบเนื่องสัมพันธ์กับ คำสั่งที่เป็นโมเดล ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้เส้นสีดำตรงนี้จะหายไปปิดไปนะครับ หมายถึงว่ามันสามารถซูมออกซูมเข้าได้ แต่ถ้าเราเปิด ตรง Paper ให้เป็นโมเดล มันก็จะสามารถซูมในส่วนของที่เป็นหน้าของเราได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ แล้ว เพื่อนมาดูตรงนี้ครับแล้วครับ คลิกขวาแล้วหนึ่ง เข้าไปที่ Page Setup Manager ครับ ก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อนเข้าไปที่ Modify จะเป็นหน้าต่าง Page Setup แล้วหนึ่ง ในส่วนของ Printer Plotter ตรงนี้ ให้เราเลือกเครื่องปริ้นของเรานะครับ ในที่นี้ผม จะเลือกเป็น PDF ก็แล้วกัน ก็คือไม่ปริ้นนะครับ แต่จะส่งไปในส่วนของไฟล์ PDF แทน แล้วก็จะปริ้น บนกระดาษ A4 นะครับสำหรับคนไหนที่ต้องการ ในส่วนของกระดาษที่เป็น A3 A1 A0 พวกนี้ก็สามารถเลือกไซส์ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวก โซนนี้ไม่ต้องไป ยุ่งเกี่ยวเขานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ในส่วนตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นการ จัดวางแนวของกระดาษนะครับ เลือกได้ครับ เลือกได้ตามใจชอบครับ ตรงนี้ครับสำคัญครับ ตรง Plot Star Table ครับ เปลี่ยนจากมันตรงนี้มาเป็น monochrome นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ ตั้งค่าลายเส้นเขียนแบบสีนะครับ ก็จะพอตออกมาให้เป็นขาวดำนะครับ เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็โอเคครับ จากนั้นก็ close ครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า เขาจะมาอยู่ที่เมนูของโหมดของโมเดลให้เรา ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะได้ว่ากรอบ ของกระดาษที่เราเลือก จะอยู่ส่วนนี้นะครับ คือตรงนี้มันไม่ตรงตามที่เราต้องการครับ เราก็ลบทิ้งได้ครับ โดยคลิกที่ตรงนี้ก่อนครับให้เป็น paper แล้วก็คลิกที่ขอบแล้วก็ ลบ ออกไปนะครับ ผมจะสร้าง เป็นกรอบ เองนะครับ เป็นกรอบกระดาษ A4 ของผมเองก็คือให้เราคลิก แล้วก็คลิกเมาส์หนึ่งครั้งแล้วก็ลากลงมานะครับ ให้เท่ากับกระดาษตรงนี้ ก่อนอื่น ต้องไป เซตค่าพวกปากกาพวกนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทีนี้ผมจะข้ามในส่วนตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ ผมจะปริ้น2สเกล อยู่บนหน้าเดียวกันให้ดูนะครับ นี้ ตรงนี้ นะครับ แล้วเขาจะสืบเนื่องในส่วนของที่เป็น layer ด้วย เราเขียนเราตั้งค่าไว้แบบไหนเราก็ เลือกในส่วน ที่เป็น layer นั้นๆนะครับ แล้วก็มาที่ view ข้ามไปครับ new view ข้ามมาที่ viewport เป็น viewport นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ ลากมาตรงนี้ ปึ๊บ นั้นจะปรากฏ เส้นตรงนี้ขึ้นมาให้เราสังเกตได้ว่าเส้นเขายังไม่เป็นสีดำเราไม่สามารถที่จะซูมในส่วนของโหมดโมเดลเพราะว่าเขายังเป็น paper นะครับถ้าเราซูมมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเราอยากซูมตรงนี้ครับ คือผมจะปรับสเกลให้ตัวนี้เป็น1:20นะครับ ผม double click ตรงนี้หรือมาคลิกที่โหมดตรงนี้ได้ครับ ก็ซูมเข้ามาในตำแหน่งที่ต้องการ ซูมได้ปุ๊บก็ให้เราพิมพ์ Z แล้วก็ Enter ในส่วนตรงนี้ จะพิมพ์ในมาตราส่วน1ต่อ20ก็ 1,000 ต่อ 20 แล้วก็ XP Enter นะครับ ซึ่งเขาจะจัด ให้ได้มาตราส่วนตามที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็ fix ให้เขาอยู่กับที่โดยการกดที่ตรงนี้เป็น paper นะครับ เขาก็จะอยู่นะครับ สำหรับสเกลที่ 2 ผมจะ พอตเป็น มาตราส่วน1ต่อ5ก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไปที่คำสั่ง view เหมือนเดิมครับ view viewport แล้วก็1 viewport เหมือนเดิมครับ คลิกตรงนี้ ลากมา ปึ๊บแล้วก็ซูม อย่าลืมนะครับดับเบิลคลิกไอคอนตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ซูม ตรงนี้จะเป็นผมจะปรับสเกลเป็นมาตราส่วน1ต่อ5ก็แล้วกัน ให้เราพิมพ์ Z เหมือนเดิมครับ Z แล้วก็กด Enter 1000 ต่อ 5 XP นะครับ แล้วก็ Enter นี้ เขาก็จะ fix scale ให้เรา แล้วก็ คลิกโหมดให้เป็น paper เหมือนเดิมครับ ก็คลิกหน้าจอไว้นี่ครับซูมเข้าสู่ในส่วนที่ 3 นี้ผมจะ เป็น1ต่อ20เหมือนกันครับ แล้วก็มาที่คำสั่งเดิมครับ view viewport 1 viewport ตรงนี้ครับเลือก ในส่วนตรงนี้ เลือกเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ ผมคลิกตรงนี้ได้ครับ นะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็นมาตราส่วนต่อ20เหมือนกัน ผมก็พิมพ์ Z Enter สังเกตดูคำสั่ง ใต้ command line นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ 1000 ต่อ 20 ตามด้วย xp นะครับ Enter นะครับ ซึ่งเขาจะจัดสเกลให้เราได้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ คลิกที่กระดาษก็สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับ สำหรับ layer ไหนๆก็ทำเหมือนกันครับ ถ้ามีหลายหน้า ก็ทำได้ครับ สามารถพิมพ์ครั้งเดียวได้ หรือเราเปลี่ยนชื่อหน่อยครับ เปลี่ยนชื่อให้เป็น ด้านหน้าก็ได้ครับ ก็สามารถ ที่จะ พิมพ์ได้หลายหน้า นะครับ ก็โอเคครับ นี่ครับก็จะพิมพ์ให้แล้ว จากนั้นเราก็คลิกขวา แล้วก็ เข้ามาเลือกใน select all layout รอนิดนึงครับก็จะ เมื่อปรากฏตัวนี้ขึ้นมา publish ตัวนี้นะครับ publish select แล้วเขาให้เราคลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ ก็จะปรากฏหน้าจอตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็น layout 2นะครับ layout 1ถ้าเราต้องการพิมพ์ แค่ layout เดียว ก็คลิกแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ publish ตัวนี้เลยครับ คลิกได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเขาจะ พิมพ์ส่งไปยังไฟล์ PDF ของผมให้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ลอง เปิดดูนะครับ รอนิดนึงครับ เพราะว่าเครื่องผมมันช้านิดนึงครับ มาแล้วครับ เนี่ยครับ ที่เราทำเมื่อกี้ ก็ เพ่นดูได้นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับเพ่นได้ครับเพ่นดูได้ นี่ครับมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ เป็น มาตราส่วน นะครับ ที่มี หลายมาตราส่วนใน หน้าเดียวกันนะครับ ก็ลองให้เพื่อนๆไปลองปรับใช้ ก่อนที่จะจบออกไปทำงานกันดูนะครับ อันนี้ก็ ขอบคุณครับ